เดี๋ยว
เฮ้ยพี่ผมจะจมน้ำไม่ได้ดูน้ำดิลึกชิบเอง
น้อง น้องต้าก็เอาไอ้ถุงที่ใส่ของนะเป่าลมได้ไหม
มัน ได้เหรอ
เออ
ถ้ามันรั่วมันให้ผมจมเลยนะไว้กับฟังไม่ทัน
พอแล้ว พอแล้วแค่นั้น
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาตื้นๆนี่พี่ตี๋ใหญ่ก็ถ่ายคลิปอยู่นะก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ช่วยกันแชร์ลง
ถ้า
Facebook YouTube ด้วยกัน
เดี๋ยวพี่ไปตามหาแกลลอนให้ใบ
เอาขอบคุณมากเลยพี่กะให้ผมลงมาให้ได้เลยนะ
ถึงไม่มีแกลลอนก็ต้องลงแต่ตรงนี้มันมันถ่ายยากเว้ย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมลอง
ไม่เหมือนที่แรก
เฉียวๆไป
ลงลงลงแล้วไปอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวพี่ซูม อืม
นี่ครับมาแล้วต้องใช้ <laughs> ไม่ใช้ไม่ได้ละได้ไม่ได้เลยว่ากัน
อืม เจ้าของ ใช่
หน้ากากก็อยู่
อ่าใช่
เดี๋ยวไว้ถ่ายนะแต่เผื่อแบตหมดที่พี่น้องออนไลน์กับอันแน่ทัวร์นะเดี๋ยวดูกันยาวๆคลิปนี้
ครับ เอาแน่น้องต้า
เอาแน่
เอาเอาเอาแน่ ประเทศไทยนะครับนี่ครับ
กินขี้ปี้นอน
อืม เอ่อ ไม่แน่ออกทัวร์ก็เอาแน่เหมือนกัน ไม่แน่ออกทัวร์
ไม่แน่เอาชัวร์
เอาแน่ เลียนแบบครับ เลียนแบบได้กล้าเลียนแบบเพราะว่ามันเป็นน้องครับโอเครู้เรื่อง จบ